สวัสดีครับชาว fpsthailand.com ช่วงนี้จะเห็นรถเยอะหน่อย <laughs> โอเค หลายคนบอกว่าเอ้ยอยากให้ถ่ายรถให้หน่อยแล้วกันนะครับผมโอเค ถือว่าเป็นคลิปอวดรถแล้วกันนะฮะที่จริงไม่รู้จะอวดยังไงละ ถ่ายมาตั้งแต่วันแรกที่ออกศูนย์นะโอเค ของแว่นเป็น Triumph รุ่น Thruxton R นะหรือว่าบางคนก็เรียกว่า Triumph Thruxton 1200R 1200 คือ CC นะผมเครื่องนี้ 2 สูบนะฮะ2สูบ 1,200 cc นะฮะ พี่แว่นทำไปไม่เยอะครับ โดยรุ่นนี้มันเป็นรุ่นแต่งมาอยู่แล้วนะผมเดี๋ยวไล่จากข้างหน้าแล้วกันนะฮะ เดี๋ยว นี่ฮะก็ ออกศูนย์มาก็จะมี โชคคู่โชวะ ปรับได้หมดนะฮะแต่พี่แว่นไม่ปรับนะเป็น Mr. Default Guy ปั๊มบน Brembo มือจับ Brembo นะฮะ ที่ติดมากับรถก่อนนะมีโชคนะ ข้างล่างฮะ Brembo เหมือนกัน ดิสคู่ก็ Brembo นะฮะ ยางที่ติดมาก็เป็น Pirelli Diablo Rosso Corsa เป็นยางที่ติดมานะฮะ มีอะไรอีกที่ติดมาที่เด่นๆเลยก็จะเป็นโช้คคู่หลัง Öhlins นะฮะสีเหลือง เห็นบางคนแต่งก็เอาไปพ่นเป็นสีดำดูแบบ เท่ๆนะฮะ โอเค ส่วนที่ทำเพิ่มนะฮะก็จะมี ที่แว่นติดชิวหน้าเพิ่มเพราะว่าเอาไว้กันลมนะฮะ มันมีอันนี้ชิวต่ำมันจะมีชิวสูงอีกนะแต่เพื่อนชอบชิวต่ำมากกว่าอันนี้กันลมได้ นะลมมันโต้ตัวนะเพราะว่ามันไม่เหมือนสายสปอร์ตอย่างพวกสายหมอบอะไรพวกนี้มันต้องเอาลมไอ้ที่ชิวช่วยนะฮะอันนี้เป็นของศูนย์เลยนะฮะ มีเพิ่มอีกก็จะเป็นการล้มหน้าฮะจะเป็นกันโชคนะฮะ ติดที่ Garage M ฮะของพี่หนุ่ย นะฮะ พันท่อไทเทเนียมติดทันที่ ZEUS Custom นะฮะ ZEUS Custom อันนี้กันล้มกลางนะฮะยี่ห้อเดียวกันกับกันล้มหน้า กันเครื่องของศูนย์ นะฮะกันเครื่องของศูนย์ แล้วมี กันหม้อน้ำ เป็นลาย Bonneville คือ Bonneville เนี่ยเป็นซีรีส์นะ ในซีรีส์ Bonneville นี่ก็จะมีอยู่ตอนนี้มี5รุ่นแล้วมั้งถ้ามีรุ่นใหม่มาด้วยนะฮะ thruxton R จะเป็นรุ่นพี่ใหญ่มีกันเครื่องด้านล่างครับของศูนย์ครับ กันแบบโดนหินโดนอะไรพวกนี้นะฮะ ถัดมาพี่แว่นติดกระเป๋าข้างเป็นกระเป๋าหนังแท้ของ ZEUS Custom ฮะ ไว้ใส่ของแต่ก็ยังไม่ได้ใส่นะติดไว้เฉยๆ นะ ไฟเลี้ยวหน้าหลังเป็นไฟเลี้ยวสั้นฮะของ Moto Trio ที่สุพรรณบุรี สี smoky ครับ สีดำ นะฮะแต่เวลาเปิดมาก็จะ มีไฟที่จริงสว่างครับสว่างเห็นชัด นี่ฮะ ข้างหลังก็จะมีไฟเลี้ยวสั้นเหมือนกันถอดตูดออก นะฮะถอดตูดออกเพราะตูดเดิมมันจะยาว แล้วก็มันค่อนข้างเทอะทะก็เขาเรียกว่าตูดสั้นเนาะ ใส่ตูดสั้นของ Moto Trio จังหวัดสุพรรณบุรีเหมือนกันครับ
ท้ายสั้น
ครับท้ายสั้นไฟท้ายก็เป็นสี smoky เหมือนกันเข้าเซ็ต นะฮะทะเบียนทำที่ร้านลุงอ้วนนะฮะซอยนาคนิวาสใช่ไหมหรือว่านาคนิเวศจะไม่ได้ละ
หน้านิว่าหน้านิว่า
นาคนิวาส13นะฮะ ถัดมาฝั่งนี้ฮะฮีรอสก็จะมีป้ายวงกลม นะฮะ ตำรวจจับแน่นอนอย่างเงี้ย
หมุนลงเนี่ย
<laughs> มีโซ่ทองของ DID ครับเป็นน่าจะเป็น O-ring นะฮะกันกระชาก นะฮะ กันกระชาก ฝั่งนี้ก็จะคล้ายๆกันเนาะ มีท่อของ Arrow อันนี้สั่งมา จากนอกนะฮะมันเป็นท่อสเปคนอก สั่งที่ Garage M นะฮะผม เป็น Arrow Exhaust Slip On ก็คือติดเฉพาะปลาย ติดเฉพาะปลายนะฮะเนี่ยส่วนนี้ แล้วเอา muffler ออกก็คือ ที่กันเสียงออกที่จริงมันจะมีที่กันเสียงอุดอยู่ตรงนี้แต่เราดึงออกเลยครับให้มันโล่ง นะฮะให้มันโล่ง ท่อ Arrow Exhaust นะฮะ แล้ว ฝั่งนี้ก็คล้ายๆกันเนาะ template เดิม เอาลืมไปครับก็จะมีขอบล้อครับขอบล้อของ KINEO WHEEL ครับเป็นล้อ custom นะฮะ สามารถสั่งสีได้ขอบสีนี้ลวดสีนี้หมุดสีนี้ดุมสีนี้ได้พี่แว่นออกแนวดำทองนะฮะ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นล้อซี่ก็จริงแต่ที่จริงมันเป็นแม็กมันเป็นแม็กครับ มันเป็นล้อแม็กแต่มันทำเป็นซี่ นะฮะ สามารถ custom สีได้ไม่มียางในนะฮะแล้วล้อหลังเนี่ยเป็นสเปคเดิม นะผมเวลาใส่ขอบของ KINEO แล้วมันจะกว้างขึ้น 0.5 นิ้วมันจะเลยดูแน่นนะฮะดูแน่นหน่อย แล้วยังมีกัน ถังน้ำมันนะฮะของ ZEUS Custom นะฮะ กันถังน้ำมันเป็นธง Union Jack ที่จริงของศูนย์ก็เหมือนกันแต่คนละลายนะฮะแต่แว่นชอบลายธงอังกฤษมากกว่า ปลอกแฮนด์ Biltwell นะปลอกแฮนด์ Biltwell มันจะนูนตรงกลางมันจะกระชับนะฮะเห็นป่ะมันจะนูนกลาง นะฮะกระจกปลายแฮนด์ของเดิมครับ กระจกปลายแฮนด์ของเดิม ก็ ขับขี่ค่อนข้าง สบายกว่าที่คิดนะฮะ มันไม่ได้เหมาะมากนะ <laughs> ทรงคาเฟ่นะครับผม นะ
เป็นไงบ้างครับ
แต่มันด้วยเครื่อง 1,200 อ่ะ มันปูดปูดเลยมันอันตรายตรงนี้แหละครับ คือถ้าเราตามใจมือเนี่ย อาจจะอันตรายมากแต่พี่แว่นน่ะ ขับไม่เร็วครับ ขับเร็วสุดของคันนี้คือ 110 อาจจะแวบๆ120แค่นั้นเอง แต่ปกติจะขับ 80 90 นะฮะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อกัน พี่แว่นไม่ได้เอา cat ออกนะ ไม่ได้เอา cat ออก cat คือที่พวกกรองไอเสียเนี่ย พี่แว่นเปลี่ยนเฉพาะปลายท่อ ดูเสียงก็ประมาณนี้นะครับผม ไม่ค่อยเก่งเรื่องรถนะฮะแต่ชอบ <laughs> นะฮะเอามาให้ดูกันถือว่าเป็นคลิปอวดรถแล้วกันนะฮะแต่บางเดี๋ยวบางคนมาแบบพี่แว่นมีขี้อวด ที่จริงอะโพสต์แต่วันแรกฮะที่ออกจากศูนย์มานะผมก็ถือว่าหลายๆคนอยากรู้นะ เพราะหลังก่อนหน้านี้พี่แว่นมีทำคลิปพาแดกไปโดยการขี่ motercycle ไปหลายๆที่นะฮะก็เอามาแชร์กันแล้วกันนะจะได้เห็นชัดเจนขึ้นนะฮะสเปคยางลมยางฮะ36 หน้าหลังเลยฮะค่อนข้างแข็งเลย แต่สเปคเขาให้เติมแบบนี้ <laughs> ขี่ก็ นิดนึงนะฮะแต่สิ่งที่ดีของ Thruxton R คือมันมีโหมด 3 โหมดครับโหมดขี่ปกติโหมดขี่ที่เวลาฝนตกแล้วก็โหมดสปอร์ตนะฮะมันดีตรงนี้นี่ฮะ Road Sport ก็คือแบบบึ้ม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 เลย เปิดปีกนกแบบบึ้มบึ้มอ่ะ มันยังปรับไม่ได้เพราะมันไม่สตาร์ทเนี่ยมันจะมี Rain มี
อืม
Road มีสปอร์ตนะฮะ
อันนี้คือไม้นะ
ใหม่โลโล
เกือบ เกือบเลยเดี๋ยวเดี๋ยวคนละไม้อันนี้ไม้นะ
โล 120เนี่ย ชีวิตนี้ไม่น่าจะแตะ แตะแค่100กับ 110 220เท่าดีถังน้ำมันเป็นแบบ2ชั้นนะเรโทร
220
<laughs> เหมือนสมัยก่อน รถสมัยก่อน
อืม
นะฮะ นี่ท้ายแบบตูดมดนั่งได้คนเดียว แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนเป็นซ้อนก็ต้องเปลี่ยนนะดึงออกเลย ดึงออกเลยอันนี้กล่อง ECU มันสมองของรถสมัยนี้ฮะ <laughs> เปลี่ยนเบาะง่ายครับนี่ฮะเสร็จแล้วแล้วพี่แว่นมีเบาะซ้อน2อยู่แต่ไม่ค่อยได้ใช้โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ ก็เดี๋ยวอาจจะทำคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเกม เกี่ยวกับรถ เกี่ยวกับการหาแตรกอะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นนะครับผม โอเคขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้า